สวัสดีจากอิงแลนด์ค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะหวังว่าทุกคนจะสบายดี อุ้ยมายืนอะไรอยู่ในกลางดงกลางป่า <laughs> จะให้ดูอะไรพี่น้อง สัญญาณแห่งความสุขกำลังเริ่มขึ้นมาแล้ว นี่จ้ะความสุขก็คือหมายถึงว่าดอกไม้กำลังเริ่มผลิแล้ว ดอกไม้กำลังเริ่มผลิถ้าดอกตัวนี้เริ่มขึ้นมานะคะเขาเรียกว่า snowdrop snowdrop เริ่มขึ้นมาแสดงว่าสัญญาณของสปริงกำลังมานะคะสปริงก็คือช่วงฤดูใบไม้ผลิกำลังจะมา มันเริ่มอุ่นขึ้น พวกดอกไม้ที่อยู่ข้างใต้ดินเขาก็จะโผล่ขึ้นมาใช่ก็เลยเรียกเรียกว่าสัญญาณแห่งความสุขของพวกเรากำลังจะมาพี่น้องคะกำลังบาน กำลังตุปุติปิจ้ะกำลังบาน เดี๋ยวดอกไม้ต่างๆก็จะตามกันมาค่ะ ดอกไม้ต่างๆก็จะออกก็จะผลิบาน ตามกันมาเป็นขบวนขบวนพี่น้อง <laughs> พูดเสียงไอก็คือหญิงจอยนะคะอยู่ข้างหน้า วันนี้เสร็จภารกิจแล้ว เราก็มาพบกันค่ะคุณ พบกัน ที่หน้าไม่ใช่หน้าอำเภอนะ <laughs> ที่หน้าหน้าโบสถ์ <laughs> พบกันที่หน้าโบสถ์นะคะคนสวย
หน้าโบสถ์ หน้าโบสถ์นะ อืมอืม สวย สวย ชมตัวเองทุกวันเลย
เออ มันต้องอย่างนั้นแหละ ให้กำลังใจตัวเองเนาะพี่ก็กันสวย
สวย สวย สวยผอม ขาว
<laughs>
แกล้งกันมันซะนะ
แกล้งกันเว่าหยอกกันไปเสร็จแล้วพี่น้องค่ะพอมีความสุขนะจอยเนาะ
เนอะหัวเราะกันกิ๊กกักเนี่ยเครียดมาเยอะจนหัวงอกเต็มหัวเลยเนี่ย
เออ <laughs>
<laughs> หลอกล่อมานะวันเนี้ย
อืม
เมื่อเช้าจอยบอกเขาว่า พี่ชายก็จะมาอีกแล้วถ้าคนอื่นเขาฟังเขาคงคิดว่าไม่อยากให้มาเนาะ
เออ
ก็เรานี่แหละโทรโทร
เป็นเป็นความเบาแบบนั้นเด้มัน
เออ เป็นคนพูดอย่างนี้เฉยๆแต่ว่าเรานี่แหละเป็นคนคนโทรชวนเขาตลอดอย่างเงี้ยเออวันนี้ก็พี่ทรายจะมาอีกแล้วมีการทักคนอื่นเขาฟังเนี่ยสงสัยเดี๋ยวเขาจะคิดว่า
แบบว่าเออ อืม
เหมือนเบื่อพี่ทรายมากเออ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่พี่รู้นะว่าเรา
เออรู้
เราคืออะไรเราเป็นยังไงนะ
ไม่การพูดของจอยเป็นไงแต่ว่า
เออ
จอยจอยจอยคนชวนเองเข้าใจป่ะ
เออจอยเป็นคนส่วนมากอะมาค่ะมือใดใส่ธุระกะบ่ได้มาจอยจังซี่นะแต่ว่าส่วนส่วนใหญ่ก็มานั่นล่ะจ้ะ
อืมอืม หลอกล่อมาอยู่อู้รถรถเมซุเนาะ
เออ พุ่น
ว้าวเนี่ย
รถเมล์กำลังไป สองคนก็พากันเดินเลาะอยู่นี่แหละพี่น้องค่ะ เห็นไหมแม่น้ำก็ลงแล้วค่ะ หลังจากที่มันขึ้นเนาะตอนนั้นนะมันก็ ขึ้นขึ้นลงลงตามนั่นแหละจ้าพี่น้องตามสภาพถ้าฝนเยอะหรือหิมะตกมันก็ มันก็จะเยอะนะหมายถึงว่าแม่น้ำก็จะขึ้นน้ำท่วมโอ้ยสวยพี่น้อง ชอบดูมันแบบว่า มันกระทบกับแสงแดดนะแม่จ้ามันก็เป็นสีฟ้าฟ้าโอ้ยสวยสวยมากเลย มุมนี้สวยมาก เดินเลาะเดินและมาแล้วล่ะจ้ะ พาจอยไปเอาโครงไก่ โครงไก่จากเพื่อน จอยน่ะนะจ้ะ โครงไก่นี่เขาจะเลาะเอาแต่ว่าเอาแต่เนื้อขายนะคะที่นี่ก็โครงเขาก็จะถ้าไม่มีใครเอาก็คงได้ทิ้งแต่ว่าส่วนใหญ่เขาก็จะเอาไปบด ผสมกับตับกับอะไรบดให้มานะจ๊ะแต่ว่านี่คือเป็นเพื่อนกันเขาก็ จอยจะเอาไหมจอยก็เลยเอาเพราะว่าเนื้อยังเยอะมากเลยค่ะพี่น้องเขาจะเลาะออกแบบว่าเนื้อไม่ได้เลาะออกหมดนะนะจ๊ะ คือยังเหลือเนื้อเยอะใครที่ชอบแทะกินแบบไส้แบบจอยนี่แทะกินเนื้อมันอร่อยดีนะนะคะพี่น้อง เอาไปทำได้หลายเมนู ไปคุยสักหน่อย เดี๋ยวจะแวะไปหาน้องเพนสักหน่อย อะไรสำรวจอะไร
พายพี่
<laughs> ไม่ใช่แกว่งพายพี่แตกหมดแล้ววะ
แตกหนูว่าดูสถานการณ์ตอนพี่ถ่ายรูปพี่
เออพี่แกว่งไปแกว่งมานะเออ เรือจ้ะร้านน้องเพนบายเพนนี่ใครมีหมาเอามาตัดกับน้องเพนด้วยค่ะใครใครอยู่ใกล้ๆในอังกฤษค่ะไม่ใช่อยู่ไทย
ในอังกฤษนะ
ใครมีหมาก็เอามา ตัดแต่งขนแต่งเล็บแล้วก็ อาบน้ำหมาน่ะนะจ๊ะ
หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ด
ป้าดได้เยอะนะวันศุกร์อ่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกวันเสาร์
โมวันเสาร์เยอะเออวันศุกร์วันเสาร์เยอะ
ป้าด
จะเพิ่มเพิ่มมาเรื่อยๆว่าวันว่าว่าวันเสาร์สิบ่แบบบ่เฮ็ดบ่เฮ็ดหนักอะนะ
ดีดีทำไป สวยอ่ะ
เอาบัตรดีก่อนสิ
สวัสดีจ้า พวกใช่กันเล่นกันแบบนี้ด้วยค่ะก็เพ่นกับอันจอย
ขอ ขอบัตรดีนะจ๊ะ
พอเดี๋ยวหัวพอเดี๋ยวยันกันจ้า
ย่อสวยด้วยนะ
ย่อสวยนะเออ
ย่อสวยโดน
นี่แหละธุรกิจน้อง
ไม่
เอา
เพ่นพี่น้อง
คนไทยเนาะ
อืม
โดนบังคับให้ย่อสวยตลอดเลย
เออ
ย่อด้วยย่อด้วยอย่างเงี้ย
ก็ย่องามๆล่ะ
เออ เอาบรรยากาศเมืองที่จอยอาศัยอยู่มาฝากจากเมืองทัดคัสเตอร์ เส้นนี่ละเส้นหลักนะจอยเนาะ
ใช่
เส้นหลัก นู้นที่ระบายควันของโรงเบียร์พี่น้องมื้อนี้บ่ค่อยหอมปานใด นี่ละพี่น้องมาถึงก็พากัน ทำอาหารง่ายๆกินกันวันนี้จอยทำผัดกะเพรา ไข่ดาวจ้ะ พูดล่ะพี่น้องบุฟเฟ่เด้อ มาเด้อผู้ใดสิกินน้ำกัน
กินหอม
บุฟเฟ่กินหอมไปถึงทางนู้นไหมคะทุกคนคะ
อย่าลืมไข่นะคะ
อืมมีไข่ด้วยนะคะ
เออมีไข่ด้วยค่ะ
เอานะคะทุกคนคะครบเครื่อง เป็นกะเพราไข่ดาวเห็นไหมน่ะเห็นไหมน่ะมากินด้วยกันค่ะ หอมหอม
อยู่เลยคิดกันอบอุ่นอบอุ่นฮะ
มาพี่น้องมาใส่เติมน้ำปลานิดนึงพอดีแล้วล่ะแต่ว่า
อืม
จางปากจางคอ
กินก่อนแล้วนะไม่รอละ
คือผู้เฒ่าเนอะ <laughs> จางปากจางคอ
เอามา
เอาอีกไหมเธอเอาอยู่ใช่ไหม
อืม
อืม
กินกินน้ำปลา
กินน้ำปลาตัวนี้เนี่ยเพิ่นสิกินแห้งกว่าทิพรสเนาะ
ใช่ พวกจอยชอบกินทิพรสนะแต่ว่ามันไม่มีทุกคน
แม่น
มันช่วงที่แบบว่าเขาเรียกอะไรนะ
หายากหมายถึงว่าต้องไปร้านไทยนู่นถึงจะมีทิพรส
ฮะอืม ใช่
อันนี้มันจะถ้ายี่ห้อนี้เขาจะมีตามห้าง
ห้างอังกฤษ
ทั่วๆไปของอังกฤษนะนะจ๊ะ แล้วก็กินตามสภาพที่มีแต่ว่าถ้าถามว่าชอบกินอะไรก็กินทิพรสอันนะจ๊ะที่ชอบ
เนาะ
แม่นใครชอบกะเพราบ้างยกมือขึ้น
คอยนี่แล้ว
<laughs> ใช่
อืมจอยชอบมากกะเพรากะเพราแดงเนาะ
สมัยก่อนเนี่ยจอยพี่สั่งแต่กะเพราอันเครื่องในไก่
เหมือนกัน
เธอชอบปะ
ชอบ
อยู่บ้านเท่านั้นกะเพราเครื่องในไก่อร่อยมาก
อืม แล้วก็กะเพราทะเลอะพี่
อืม
ผัดกะเพราทะเลอะมี กุ้งมีปลาหมึกอย่างเงี้ย
อืม
อร่อย แล้วก็กะเพรากะเพราหมูกรอบนี่เป็นอันที่สุดยอดของแอนดี้กับจอยเลย
อ๋อ
อู้กะเพราหมูกรอบนี่
เอ็นดี้ชอบมันปะ
อู้หมูกรอบนี่กะเพราหมูกรอบนี่สุดยอด
อืม แล้วอันดับหนึ่งของทรายเลยตอนอยู่ไทย สมัยตะกี้ลงเว้นไป สั่งเป็นกล่องอะนะคะไปใบจะกินกะเพราเครื่องใน <laughs> เอารสเผ็ดเผ็ดด้วยนะชอบแล้วก็ใส่กะเพราเยอะๆนะจ๊ะ
เนาะ อืม จอยนี่คือว่ากะเพราทุกอย่างคือกะเพราหมูกรอบก่อน
อืม ที่สุดแม่นว่าของเธอ
กะเพราหมูกรอบอันดับหนึ่งที่ผัดกะเพราอ่ะ
อันดับหนึ่ง อืม
ผัดกะเพราที่ว่าชอบที่สุดกะเพราหมูกรอบ
อืม
ผัดคะมะผัดคะน้าหมูกรอบเนี้ย ข้าวหมูกรอบเนี้ยอืม ลองมาก็ผัดกะเพราไอ้นี่ ผัดกะเพราทะเลอ่ะ
ทะเลอืม
อืม
ทะเลก็แซ่บ
แล้วก็มาเครื่องในไก่
อืม
แล้วก็ผัดกะเพราปลากระป๋อง
แซ่บแล้วก็คนที่ต่างชาติไปเที่ยวไทยเนาะ ที่ไซที่ไมเคิลชอบดูคนอังกฤษนะเขาชอบกะเพรากันเยอะเลยผัดกะเพราจนเขาพูดติดปากได้นะผัดกะเพราผัดกะเพรานะ
อืม อืม กะเพราแดงด้วยนะอือหือ
อืมผัดกะเพราเห็นนะ อัน สมัยก่อนอยู่ที่ไทยไม่เคยทำเลยมันจะซื้อกิน แล้วทีนี้เรามาอยู่ที่นี่เนี่ยฝึกทำพี่น้องฝึกจากช่องนะแบบดูอินเทอร์เน็ต
อืม
เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็เฮ็ดเป็นย้อนว่าเบิ่งอินเทอร์เน็ตพี่น้องค่ะแล้วก็สถานการณ์มันบังคับ
จริงถูกต้อง
อยู่นี่ ต้องเฮ็ดกินเองเนาะจอยยากหยังก็ต้องเฮ็ดเองมันบ่มีขาย
ขขนาดจอยอยากจะกินอะไรนะกุนเชียงจอยก็ต้องหัดไส้กรอกก็ต้องหัดไส้อั่วก็ต้องหัดหัดทุกอย่าง
คือบ้านเฮา อืม อืม บางครั้งมีขายเพิ่นเฮ็ด มันบางเทื่อมันก็บ่ถูกใจรสชาติหรือว่าก็บ่ก็บ่รู้ว่าเขาเฮ็ดจั่งใดจังซี้นะหมายถึงว่าเฮ็ดเฮ็ดกินเนี่ยดีที่สุดอยู่นี่
อือหือ
เฮ็ดกินเองดีที่สุดพี่น้องอยู่นี่ เนาะจอยเนาะ
โทษทีโทษทีนะเพื่อนๆที่ตอนมองไปตอนเห็นรถวานเขามาเขาทำไมเนี่ยใครมีเขาย้ายบ้านหรือคือว่าไง
คือจั่งรถใหญ่บ้านนี่แหละจอย
ไม่ค่ะมีแต่จะย้ายบ้านเด้
รถใหญ่
อร่อย
แซ่บ ไปนี่แหละไส้ไทยกิจกรรมมื้อหนึ่งหนึ่งให้เบิ่ง
ไม่รู้จะทำอะไรเนาะ
หลังจากนี้อืม
ไม่รู้จะทำอะไรเนาะ
หลังจากนี้พวกไส้กับ คุยกันถึงเวลาจอยไปทำงานไส้ก็ขับรถออกไปเพราะเป็นทางที่ไส้จะกลับบ้านอยู่แล้วก็ไปส่งจอยไปทำงานไส้ก็กลับบ้านนั่นสินะจ้ะหลังจากกลับบ้านกับภารกิจอยู่บ้านนั่นแหละจ้ะเฮ็ดกับข้าวอีกแล้วนั่นแหละ
ใช่ ไม่ไม่อีกแล้วนะเพื่อนๆนางต้องขับรถกลับมาที่เมืองตัวอีกนะเย็นนี้คืนเนี่ย
เออตอนเย็นกับพาลูกขับก็มาเมืองนี้มาเรียนคาราเต้นะจ๊ะอืม
นี่หลังบ้านจอยเนี่ย
เวลาน้องไม่ดีมาทีไรมันกับซองบ้านเนี่ยจ้ะเพราะมันเห็นน่ะนะเพราะว่าใบไม้มันร่วงหมด
อืม อืม อืม
บ้านน้าจอยเปิดไฟมันก็สิบานนะอืมบ้านน้าจอย
อืม อืมแต่ว่าจอยยังไม่เลิกงาน
อืมนั่นแหละจ้ะ
อืม
ตามนี่แหละแล้วพี่น้องได้ไทยใจ แบบว่า my life แบบว่าให้เบิ่งอะนะคือว่าชีวิตต่างแดนนี่มีหยังแน่ตามนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ส่วนใหญ่กับ มีอยู่ซ้ำนี่แหละที่ที่เที่ยวหากันไส้ จอยแล้วก็ใหม่ที่ไส้เที่ยวหากันนะคะแล้วจอยนี่เชยมาดูเพราะว่า เวลาตรงกัน ช่วงกลางวันนะนะก่อนจอยจะไปเฮ็ดงานพี่น้องก่อนจอยจะไปทำงานมันตรงกันแล้วก็ไม่ไกล
เพราะ อือฮึ
จากกันนะนะคะอืม
เพราะว่าข้อดีอย่างหนึ่งงานจอยก็คือตอนเช้าไม่ต้องไม่ได้ไปทำไง
แมน
ถ้าโรงเรียนปิดเทอมอ่ะจอยต้องทำตอนเช้าตอนบ่ายว่าง
อืม อืม
แต่ถ้าโรงเรียนเปิดเทอมอย่างเงี้ยคือ
ถ้าจะง่ายคือรอให้เด็กไปกลับบ้านก่อนมันว่าอืมจะทำง่ายกว่าอืมอืม
ช่วงเช้า ใช่ ใช่แต่ว่าจอยก็ชอบทำตอนเช้าตอนที่ไม่มีนักเรียนนะตอนที่โรงเรียนปิดเทอมอ่ะ
อ๋อเออปิดเทอม
คือเราเราตื่นมาแล้วเราไม่มีอะไรทำเราไปทำงาน
รีบไปทำให้เสร็จดิ
ให้ทำให้เสร็จแล้วตอนบ่ายเราก็อยากจะทำอะไรก็ทำอย่างเงี้ยจ้ะทุกคน
อืมอืมนั่นแหละจ้าไปไปแล้วบานนี้เดี๋ยวเง่าเนาะพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์วิดีโอไซกับจอยด้วยนะคะทุกคนค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย